ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์ ประจำคืนวันที่วันพุธไปวันพฤหัสที่ 11 นะครับ เมื่อคืนดาวโจนส์เจาะ 79 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังการวิเคราะห์ คลิปนี้กันต่อนะครับ ว่าค่ำคืนนี้ต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดาวโจนส์เปิด 649 บวก 69 นะครับพอดีเมื่อวานนี้มันปิด 70 เอ้ย 80 นะครับ ตารางท้ายศูนย์หน่วยบนหน่วยล่างจะตัวเดียวกันนะครับ แต่เปิดบวกไม่เยอะนะครับ ไม่แน่เหมือนกันว่ามันจะลงลบหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขอให้มาบวกครับ มันจะได้เด้งนะเพื่อมันจะได้เด้งบนล่างกรณีคนรูดนะ กรณีคนรูดอาจจะเด้งเพราะว่า ถ้าท้ายตัวที่ผมคิดว่ามา มันอาจจะเด้ง เพราะว่าถ้าปิดบวกท้ายบนล่างจะตัวเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบ่นก่อนนะครับ เพราะว่า เรื่องรายได้จากช่อง YouTube นะครับ รายได้ตกลงจริงๆครับ ตกลงมาก ทุกวันนี้ไม่ถึง 300 ต่อวันนะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจคนติดตามเยอะ ขึ้นกว่าเดิม เปรียบผมทำไมถึงรู้ เพราะผมเปรียบเทียบกับเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ช่วงทำเดือนแรกนะวันช่วงก่อนปีใหม่เนี่ย ผมได้ยังต่ำวันละ 350 400 350 คือเป็นประจำครับ คือยังต่ำเลย แต่ตั้งแต่วันที่ 1 ที่ผ่านมาจนถึงวันเนี้ย ไม่โหม่300สักวันเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร ผมสันนิษฐานในหนึ่งคือ โฆษณาลงไม่เยอะ ผมก็ว่ามัน ถึงโฆษณาลงไม่เยอะ แต่ผมลองให้คนให้ลูกๆผมให้ผมตัวผมเองผมมากดไปดูมันก็มีโฆษณานะครับ มันก็มีอยู่ทางเดียวก็มีอยู่2ตัวแปรคือ1ก็คือคนเข้ามาดูแต่กดข้ามโฆษณาผมทิ้ง เข้าใจอันนี้คือประเด็นที่1นะครับ ผมไม่ได้ว่าคนที่ดูนะครับ ผมว่าบางคนที่กดข้าม ครับ บางคนที่กดข้ามนะอย่าเข้าใจผิดว่าผมว่าทุกคนบ่นทุกคนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ผมว่าคนที่ กดข้ามขึ้นมาได้ทางกลับกัน ถ้าคุณกดข้ามมาแล้ว สมมติเลขข้ามคุณมาแสดงความยินดีกับผมอ่ะ มันก็ไม่มีความหมายครับ มันค่อยขอบคุณให้ตายผมก็ไม่ได้ดีใจเลยขึ้นมา เพราะว่าก็ท่านข้ามโฆษณาผมมาแล้วอะก็เหมือนท่าน ทำให้ผมขาดรายได้อะผมก็ไม่มีรายได้ถูกไหมครับ คำขอบคุณสำหรับคนที่กดข้ามมามันไม่มีความหมายเลย แต่คนที่ไม่ได้กดข้ามและยังขอบคุณนั่นดีมากครับ อันนะเอาพอแค่นี้พอนะ <laughs> เอาดาวโจนส์คืนนี้นะครับ ที่ผมมองดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอยังไม่บอกสูตรแล้วกันนะเดี๋ยวพอบอกปุ๊บ เห็นบอกทีไรตายทุกทีผมก็จะไม่บอกวันนี้นะครับว่าสูตรอะไรสูตรอะไรวันนี้ดาวโจนส์เด่นครับ49ครับผมจะเล่นตัวเปิดเลยเนี่ย49ผมว่าคืนนี้โอกาสที่จะท้าย4ท้าย9เหมือนเดิมเป็นไปได้ครับกรณีปิดบวกครับฟังให้ดีกรณีปิดบวกถ้าใครเล่นผมว่าคืนนี้อาจจะลงลบว่าผมว่านะ เพราะมันบวกไม่เยอะ ถ้าบวกก็ขอให้บวกให้ขึ้นบวกแล้วกันครับจะได้มีตังค์ใช้กันเผื่อมันเด้งเผื่อกรณีคนชอบรูดเนี่ยถ้ารูดอาจจะเด้งได้นะครับถ้ากรณีสูตรที่ผมบอกมาโอเคนะครับดาวโจนส์คืนนี้ฟัน9ครับขารูดขาวิ่งจัด9ขารูดขาวิ่งจัด9นะครับจัด9เจาะครับ เล่นตัวเปิดเนี่ย49 59 89แล้วก็ชุด4ครับชุด4 54 64ครับเบิ้ลครับ44 99ครับเบิ้ล44 99กี่หางเนี่ย6ไปนะ6หางเบิ้ล2ตัวเท่ากับ1หางโอเค เอาว่า6หางพอแล้วครับ6หางพอแล้วแต่ท่านถ้าไปดูตามตารางท่านก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าจะจับคู่ไหนดีนะส่วนตัวผมว่า เบิ้ลหามวันนี้นะผมว่าเบิ้ลหามหลักร้อยเอาหลักร้อยไปก่อนครับหลักร้อยใส่4ครับ หลักร้อยใส่4ถามว่าชอบอะไรชอบทั้ง4ทั้ง9เนี่ย49อาจจะลงล่างก็ได้ เป็น29ขึ้นบน49อาจจะลงล่างก็ได้กรณี ถ้าท้าย9นะครับถ้าท้าย4มันก็จะอยู่ประมาณ9414เน้นไปที่94ครับเน้นไปที่94ท่านไปจับตารางคู่เอาก็ได้ เน้น94ตัวเปิดเนี่ยผมเน้น94ตัวเปิด <laughs> และสัญญาณ69มาผมว่ามันเบิ้ลไงผมก็ คิดว่าน่าจะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตัวรองก็คือ54กับ95ครับ54 95คือตัวรองนะ ท่านลองมาจับคู่ตามตารางดูได้นะครับ โอเคครับดาวโจนส์ผมบ่นแค่นี้นะผมไม่มีอะไรมากมายเพราะบ่นไปก็เท่านั้น บ่นไปถ้ายังทำเหมือนเดิมก็ไม่มีความหมาย บ่นไปยังกดข้ามโฆษณามันก็ไม่มีความหมายอยู่ดี <laughs> และ เอาง่ายๆถ้าท่านกดข้ามไปเรื่อยผมคิดว่าสักวันนึงผมท้อแน่ <laughs> เพราะทุกวันนี้รายได้มันไม่เยอะนะครับ200กว่าบาทต่อวันเนี่ยมันไม่เยอะนะครับใครบอกเอ้ยจับเสือมือเปล่าผมคิดสมองแทบจะระเบิดนะครับวันนึงอ่ะมีกี่คลิปผมรู้อย่างน้อย15คลิปยังต่ำนะครับ ทุกอย่างใช้สมองครับใช้มันสมองหมดนะครับไม่ใช่ใช้ นั่งคิดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับทุกอย่างมาจากความคิดนะครับบางครั้งเครียดมากต้องกินไมเกรนนะครับ ต้องกินยาไมเกรนนะครับไม่ใช่วางเลขได้สบายนะครับ โอเคครับขอให้รวยดาวโจนส์คืนนี้ครับขอให้ สูตรที่ยังจับอยู่มานะครับขอให้สูตรที่ยังจับอยู่มาขอให้ตัวเจาะใครชอบเล่นเจาะก็ลองพิจารณาดูใครชอบรูดวิ่งก็ลองพิจารณาดูครับผมว่า 459 ก็สวย 449 994 ก็สวยครับ ลองพิจารณาดูเนาะลองพิจารณาดูครับ ขอให้รวยดาวโจนส์ครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ